แสตมป์ดวงแรกแห่งรัชสมัย เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล หกสิบห้า พรรษา เป็นภาพพระฉายาลักษณ์พระราชทานในฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ประกอบอักษรพระปรมาภิไธย วปร พร้อมข้อความบรรยายบนพื้นภาพสีเหลือง ซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพ แสตมป์ชุดนี้เพิ่มเทคนิคปั๊มฟอยล์ทองบริเวณคำบรรยาย ชื่อชุด ชนิดราคา และประเทศไทย กำหนดวันแรกจำหน่าย ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ราคาดวงละ สิบ บาท จำหน่ายชุดละ สิบ ดวง ราคา หนึ่งร้อย บาท อุดรนิยมธรรมผู้ออกแบบเล่าให้ฟังว่า รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับมอบหมายให้ออกแบบแสตมป์ในครั้งนี้ การออกแบบใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน เน้นความสง่างามสมพระเกียรติ
มีการสกรีนภาพซึ่งซึ่งภาพเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจากทางสำนักพระราชวังฮะ ในการส่งภาพมา ให้เราได้ดูคัดเลือก แล้วก็มีการปรับแก้แบบบ้าง มีการเพิ่ม คุณลักษณะที่ว่าทำให้พระองค์ดูเด่นขึ้น นะฮะในเรื่องของการใช้สีการจัดองค์ประกอบ มิติต่างๆทำให้ตัวพระองค์มีความเด่นชัดสง่างามนะฮะการจัดวาง composition ต่างๆองค์ประกอบต่างๆก็เพื่อความเหมาะสมและสมพระเกียรติ
ความรู้สึกภาคภูมิใจของผู้ออกแบบแสตมป์ชุดนี้ไม่ต่างจากประชาชนที่มารอซื้อแสตมป์ที่ไปรษณีย์กลางบางรักจำนวนมาก เพราะในวันแรกจำหน่ายนี้เปิดจำหน่ายเพียง ห้าร้อย ชุด และทันทีที่เริ่มแจกบัตรคิวในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที บัตรคิวทั้ง ห้าร้อย ใบ หมดภายใน หนึ่ง ชั่วโมง จำกัดสิทธิ์เพียงคนละ หนึ่ง ชุด และผู้ที่ได้ครอบครองแสตมป์ต่างดีใจที่ได้เก็บสะสมไว้เป็นที่ระลึก
เอ่อจากลาดพร้าวมาที่นี่เพราะว่าอยากจะมาได้ลายเซ็นของผู้ออกแบบอะค่ะว่าวันนี้ได้ยินว่าจะท่านจะมาให้ลายเซ็นที่นี่เป็นครั้งแรกที่พี่มาขอลายเซ็นผู้ออกแบบเลยนะคะ
แล้วเสร็จแล้วทีนี้ได้แล้วดวงตาก็ได้ลายเซ็นก็ได้รู้สึกยังไง
ค่ะรู้สึกดีใจมากเลยค่ะแล้วเป็นเอ่อรัชกาลที่สิบเป็นแสตมป์ดวงแรกด้วยดีใจมากค่ะ
แสตมป์ที่ระลึกล็อตแรก หนึ่ง ล้านชุด ถูกจัดสรรไปยังที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศแล้ว และบริษัทไปรษณีย์ไทยมีแผนงานที่จะจัดพิมพ์เพิ่มอีก หนึ่งล้านห้าแสนชุด เพื่อรองรับความต้องการของประชาชน ทีมข่าวจริง Spring News รายงาน